พบกันดูนะครับกับช่อง No Name Plus Car Banana ให้เรื่องรถเป็นเรื่องกล้วยๆครับ ใครที่หาเบนซ์ราคาถูกสภาพดีๆ สวยๆ นะฮะคันนี้เลยนะครับผมตอบโจทย์นะฮะ ดุกมาพร้อมกับ CLA 200 Urban รถปี 2016 ครับ เลขไมล์เยอะ เลขไมล์200,000 แต่นะมีแต่ก็คือเป็น 200,000 ที่เข้าศูนย์ตลอดนะครับ นั่นหมายความว่าอะไรเสียนิดเสียหน่อยก็เปลี่ยนตามภาษาศูนย์บริการนะครับ มันเป็น 200,000 ที่สภาพดีมากๆ สมบูรณ์มากๆ มือเดียวนะครับอยู่แล้วนะฮะเพราะว่าเข้าศูนย์ทุกระยะเนอกมือเดียวนะครับ ราคาพิเศษกันไปครับ 988,000 บาท เครดิตดีจัดไฟแนนซ์เต็ม ไปชมกันเลยดีกว่าครับว่าเป็นยังไงกันบ้าง
ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้โนเนมและช่องขาบานาน่าจะได้ไม่พลาดข้อมูลและรีวิวรถเด็ดๆ ทุกคลิปครับ
สภาพสวยๆใสๆตามภาษารถมือเดียวนะ ตัวถังสวยๆนะครับ ไม่มีชนหนักเครื่องแห้งๆนะฮะ เจ้านี่ก็มาพร้อมกับเครื่อง 1,600 เทอร์โบ ถ้าหากว่าเป็น 250 ก็จะได้เครื่องใหญ่กว่านี้นะฮะ อันนี้ก็เป็น 1,600 เทอร์โบ เกียร์ออโต้ 7 สปีดนะครับ 156 แรงม้า ประหยัดน้ำมันนะ มันวิ่งได้ 15-16 โลลิตรสบายๆนะครับ แล้วก็คล่องตัวมากๆ ห้องเครื่องสวยๆแบบนี้ เดี๋ยวเราไปดูรอบคันกันครับผม เนี่ยจากที่ดูสภาพสีเนี่ยตีให้ 85% บวกๆเลยนะครับ สีดำยังสวยอยู่เลยนะครับ ยังไม่มีซีดไม่มีอะไรเลยนะฮะ ไฟหน้าออโต้นะครับผมเป็นไบซีนอนนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับกระจังหน้าแบบ diamond อย่างนี้นะครับ ก็จะเป็นเส้นเดียวและคาดด้วยขอบโครเมียมเนาะเพราะยังไม่ facelift นะครับ นี่ให้ดูสีสวยๆล้อเดิมโรงงานเป็น 5 ก้านคู่นะครับ ขอบ 18 มาพร้อมกับยาง 225 ยางที่ได้ไปเป็นปี 2021 นะครับ เนื้อยางยังดียังลึกยังนิ่มใช้ได้ยาวๆ ไฟเลี้ยวอยู่ที่กระจกข้างนะครับผมขอบโครเมียม นะ โค้งมนนะครับสภาพสวยนะครับไม่มีรอยนะฮะ ฝาถังน้ำมันอยู่ด้านซ้ายนะ ไฟท้ายใสๆนะครับไม่มีรอยร้าว ตรงนี้ก็จะมีแบช CLA 200 นะฮะ ชายล่างกันชนเป็นโครเมียมนะครับ ท่อไอเสียออก2นะฮะ สวยๆเดิมๆนะครับ มาดูพื้นที่ของกันดีกว่า ก็ สภาพสมบูรณ์ดีนะครับ เบาะหลังพับได้ 2 ตอนนะฮะเผื่อเก็บของที่ ขนาดใหญ่แล้วก็ชิ้นยาวๆนะครับ ช่องเก็บของ extra นะฮะก็ปกตินะครับ สภาพสวยๆกันไปนะครับคันนี้ ภายนอกแบบนี้เดี๋ยวไปดูภายในกันดีกว่าครับผม ครับผมก็มานั่งในเจ้า CLA 200 กันแล้วนะครับ กุญแจเป็นทรงน้ำเต้าแบบนี้นะ ล็อกรถ ปลดล็อก เปิดฝาท้ายนะครับ ขออนุญาตสตาร์ทก่อนเลย เพราะว่าร้อนมากนะฮะ ก็เป็นแบบบิดสตาร์ทปกตินะครับ โอเค นะครับ เลขไมล์ 200,000 นะไมล์แท้ๆนะฮะไมล์แท้ๆ ก็อย่างที่บอกรถมือเดียวเข้าศูนย์ทุกระยะนะครับ มันเป็น 200,000 ที่อุ่นใจไง เพราะว่า มันเช็คศูนย์ มันอะไรเสียนิดหน่อยมันเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนนะครับผม คือ พวงมาลัยช่วงล่างยังดีมากๆเลยคันนี้นะครับ ทั้งที่เลขไมล์เยอะนะ โอเค เข้ามาก็จะเจอกับพวงมาลัยหุ้มหนังทรงสปอร์ตแบบนี้ เป็น multifunction ด้านซ้าย ควบคุมหน้าจอนะฮะ หน้าจอตรงกลางเนาะ ด้านขวาเกี่ยวกับโทรศัพท์แล้วก็เพิ่มลดเสียงนะครับ มี paddle shift มาให้ลบแล้วก็บวก คันเกียร์นะครับ อยู่ที่คอพวงมาลัยเป็นเกียร์7 speed นะ แล้วก็นี่เลย ก้านปัดน้ำฝนกับไฟเลี้ยวรวมอยู่ด้วยกันนะครับ แล้วก็ก้าน cruise control อยู่นี่นะฮะ กระจกมองข้างมองหลังตัดแสงอัตโนมัตินะครับ หน้าจอ command จอเล็กนะฮะ ก็ควบคุมฟังก์ชันต่างๆของตัวรถผ่านหน้าจอนี้นะครับ แต่ไม่มี navi นะฮะ ที่สวยของ CLA แน่นอน มันคือ การดีไซน์นะครับ ดู modern นี่ รถปี 2016 โอ้โห ก็ยังดูไม่ล้าสมัย ยังเป็นที่นิยมนะครับ ของวัยรุ่นนะฮะ โอเค ฟอนต์วิทยุเดิม ตรงนี้เป็นโหมดการขับขี่นะครับ แอร์2โซน แล้วก็ช่องเก็บของต่างๆ นี่ ก็ใช้งานได้ปกตินะครับ หมู่ command เนาะ ช่องใส่ขวดน้ำพนักวางแขนเลื่อนได้ นะครับ รับกับสรีระแต่ละคน แล้วก็ช่องใส่ของนะฮะ สภาพเบาะสวยๆนะครับ ไม่มีรอยยับ ไม่มีฉีกขาด เอกสารนะครับ User Manual ก็อยู่เกะหน้าเรียบร้อยนะครับ พูดถึง feeling การขับขี่คันนี้ดีกว่า เหมือนที่บอกไปเมื่อกี้ครับพวงมาลัยแน่นช่วงล่างแน่นสบายๆ ยางก็ใหม่ปี 2021 ใช้ได้อีกยาวๆนะฮะเป็นรถที่คล่องตัวขับสนุกประหยัดน้ำมัน เดินทางต่างจังหวัดก็ได้ แต่ติดตรงที่ว่า โอเคแหละไซส์มันเล็กมันแคบ นะครับ เบาะหน้าก็เป็น bucket seat นะผู้ใหญ่อาจจะไม่ชอบ นะครับผม ด้านหลัง ก็ใช้คำว่าพอนั่งได้ นะครับ แต่ว่าไม่ได้สบายเท่าไหร่เหมาะสำหรับเด็กมากกว่า ก็เดี๋ยวลองไปนั่งข้างหลังกันเลยดีกว่าครับผม อย่างที่ลูกบอกไปมันนั่งได้แต่มันไม่ได้สบายเท่าไหร่ อย่างแรกเลย ระยะเนี่ยจากเข่าถึงเบาะเหลือแค่ประมาณ 10 เซนดุกสูง 172 นะ แล้วก็หัว เหลืออีกประมาณ 2 เซนจะชนหลังคา ด้วยความที่ท้ายเขาลาดมากๆนะครับ ตอนจะเข้าจะออกรถก็ด้วยความที่เห็นไหมฮะลาดอย่างนี้ต้อง ก้มมาดีๆ ไม่งั้นหัวโขกนะครับ แต่ว่ามีช่องแอร์หลังให้นะ กระจายความเย็นสบายๆ นะครับ มีช่องใส่ของให้ตรงแผงประตู มีจุดยึดเบาะเด็กนะครับผม แต่คันนี้เนี่ยก็ ไม่ได้มีที่วางแขนให้ ไม่จำเป็นเท่าไหร่หรอกครับ ที่นั่งด้านหลังมันไม่ค่อยใหญ่ นะฮะ ใช้2คนก็พับเบาะเก็บสัมภาระเพิ่มเติมได้ ราคา 988,000 คันนี้มันมีดีที่ราคา เช็คศูนย์ตลอดเช็คประวัติได้ สวยๆ ราคาถูกใช้คำว่าราคาถูกเลยสำหรับ CLA 200 คันนี้นะครับ งั้นเดี๋ยวไปสรุปกันครับว่ามันเหมาะกับใครบ้างครับ เรียบร้อยกันไปนะครับสำหรับเจ้า CLA 200 Urban คันนี้นะครับผมก็สภาพสวยๆเนาะไม่น่าเชื่อว่าไมล์มัน 200,000 นะครับทวนก่อน ได้รถปี 2016 เลขไมล์ 200,000 นะครับมือเดียวประวัติศูนย์ทุกระยะ ราคา 988,000 เครดิตดีจัดไฟแนนซ์เต็มนะครับ โอเคมาดูกันดีกว่ามันเหมาะกับใครบ้างก็ขอเป็นครอบครัวขนาดเล็กนะครับใช้2คนไม่เกิน3ข้างหลังควรจะเป็นเด็กๆเหมือนที่ลูกบอกไว้ในรถเนาะเพราะว่า ด้านหลังมันค่อนข้างแคบนิดนึงผู้ใหญ่ตัวใหญ่นั่งและอึดอัดแต่โดยสารไปได้ในระยะใกล้ๆนะครับไปห้างไปดูหนังหรือเต็มที่ไปทะเลอะไรอย่างเงี้ยกำลังดีนะครับผมแต่ถ้าใช้งาน2คนพับเบาะหลังเก็บของเพิ่มได้อีกนะครับสะดวกสบายมากๆเครื่องเล็กนะครับแล้วก็ประหยัดน้ำมัน นะดูแลไม่ยากจะเข้าศูนย์ต่อก็ได้เข้าอู่ก็ได้นะครับสบายๆนะฮะที่สำคัญคือเจ้าเนี่ยถูกราคาดีมากๆจริงสนใจยังไงติดต่อเข้ามาครับลิงก์ไลน์ด้านล่าง QR code ที่เราได้ขึ้นไว้หรือแน่นอนด่วนที่สุดโทรมาได้เลยน้องแจมรอรับสายคันเดิมไม่ได้ใช้เอามา turn ก็ได้นะครับ คลิปหน้าจะเป็นรุ่นไหนยี่ห้ออะไรฝากติดตามกันแล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง No Name และ Car Banana ด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ที่เราเตรียมไว้ให้ นะครับในทุกๆมุมไม่ว่าจะเป็น ซื้อขายรถนะฮะ service พาชมอีเวนต์ต่างๆนะครับผมทั้งช่อง No Name และ Car Banana นะครับอย่าลืมนะฮะช่วงนี้ก็อากาศเริ่มหนาวแล้วยังไงดูแลสุขภาพนะครับครับวันนี้ทุกขอตัวก่อนแล้วครับพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ